สิบเลขขายดีเกลี้ยงแผงงวดวันที่ สิบหก เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขมงคลเลขดัง งวดนี้เนี่ยมีเลขอะไรเด็ดเลขอะไรดังกันบ้างนะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะ รีบๆไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยที่หลายคนรอคอยเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อมุกแนะนำรีบๆเลยค่ะ ยังทันนี่เรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า ก่อนที่การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ทางทีมงานจะพาคอหวยทั้งหลายค่ะ ไปดูกันนะคะว่างวดนี้เนี่ยมีเลขเด็ดเลขไหนบ้างที่เป็นเลขขายดี แล้วก็เป็นเลขที่จับจ้องไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขนี้เลขอันไม่อันยังไงมุกก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามุกก็ได้เอามาบอกเพื่อนๆทุกๆคนเรียบร้อยแล้วค่ะ เลขมงคลรอเก้าก็คือเลขประกอบไปด้วย ศูนย์เก้า หนึ่งสาม ห้าเก้า แปดเก้า อ่า ทุกคนจดไว้นะคะ จดให้ดี เผื่อมันออกก็เอาแบ่งด้วย เออ เลขต่อไปเป็นเลขพระพันปีหลวงค่ะ สิบสอง แล้วก็ แปดเก้า อ่า ต่อไปเลขมงคลของรอสิบ ยี่สิบแปด สี่เก้าห้า เก้าหนึ่งศูนย์ ส่วนเลขข่าวดังอย่างน้องจีน่า อ่ะ น้องจีน่าก็เอากับเขาด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็คือเลข สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง สองหนึ่งศูนย์ เลขทีเด็ดค่ะ แม่น้ำหนึ่ง เจ็ดสี่สาม สี่สาม สี่สี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ อ่า จดทันหรือเปล่าคะ คุณผู้ชมจดทันหรือเปล่า มาต่อค่ะ เลขฝาโลงของหลวงพ่อประทวน แปดเก้าหก อืม เหตุการณ์ ยี่สิบ ปีเครื่องบินชน World Trade Center นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง เลขปฏิทินจีน ห้าหกแปด เก้าหกแปด เลขของคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์ที่เสียชีวิตนะคะ ก็ หกสิบแปด เลขฝาโลงก็คือ หกแปด แล้วก็ แปดเก้า แล้วก็เลขที่งูเลื้อยออกจากรถแท็กซี่เนี่ย หนึ่งสามเก้าห้า หมายถึงว่าเลขติดกันเลยนะคะ สี่ตัว หนึ่งสามเก้าห้า อ่ะ วันนี้ค่ะ มุกแถมให้ พอดีมีการไปเขย่า ซี เอ็ม ซี ที่องค์พ่อช้างเอราวัณมาได้เลข หกสาม แล้วก็ สามหก คือเลขกลับไปกลับมานะ งานนี้เนี่ย ถ้าถูกอย่าลืมส่งของมาให้มุกที่ไทยนิวด้วยนะคะ คุณผู้ชม ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับรางวัลงวดนี้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม